วันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำยาป่าแกงใต้นะคะ หลังจากที่ไปกินที่ในร้านร้านหนึ่งในซอยรามคำแหง 51/2 หรือ/1 นี่แหละ คือแบบอร่อยมากน้ำยาป่าของเขาวันนี้ก็เลยจะมาลองทำนะคะ ก็เลยซื้อพริกแกงมาแล้วก็มาโขลกกับเนื้อปลานะคะ แล้วก็ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาที่เราโขลกอะค่ะโขลกไม่ต้องละเอียดมากโขลกแบบหยาบๆแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อที่เราต้ม แล้วก็เขาบอกว่าปรุงรสแค่ กะปินะปรุงรสแค่กะปิแล้วก็น้ำปลาแต่ว่ารสชาติที่มินไปกินที่ ร้านมาก็คือจะเป็นรสชาติที่แบบว่ามีหวานมีเค็มนะ แต่พอมินทำออกมาคือรสชาติมัน แบบว่าห่างไกลมากเลยคือห่างไกลมากห่างไกลในที่นี้คือแบบว่า มันเผ็ดเครื่องแกงนะคะเผ็ดเครื่องแกงแล้วก็มีความเค็มเค็มปี๊ดไปเลยไม่หวานเลยอะอยากชอบแบบ มันห่างไกลมากเลยมันคนละรสชาติเลยแต่ก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้อยู่นะก็พอได้นะคะบ๊ายบายแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
พอละ เรียบร้อยละ
ไม่กดหยุดล่ะ